มีกล่องสุ่มให้เลือกเยอะมาก แล้วดูตัวงานจริงๆอะคือมันน่ารักมากๆเลยนะ ถ้าได้ secret เก็บหรือขายคะ
เดี๋ยวดูก่อนช่วงนั้นร้อนเงินหรือเปล่า
สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เราอยู่กันที่เมกาพลาซ่าวันนี้มากับเพื่อนๆนะคะแล้วก็จะมาพูดถึงของสะสมนะคะ ที่ได้รับความนิยมเป็นอย่างมากเลยนะตอนนี้นะ เรียกกันว่า ART TOY นะคะ มันฮิตมานานแล้วแหละ แล้วมันก็กำลังจะฮิตขึ้นเรื่อยๆนะคะ เพราะว่าเดี๋ยว Pop Mart เนี่ยก็จะมาเปิดที่ไทยแล้ว คือพวกเราเนี่ยก็เพิ่งมาศึกษาตัว ART TOY ใช่ไหมแล้วก็ชื่นชอบในหลาย ๆ ตัว วันนี้เราก็เลยจะพามาดูกันที่เมกาพลาซ่านะคะ บางคนเนี่ยเขาก็จะแวะมาซื้อที่นี่หรือบางคนเนี่ยสะดวกสั่งซื้อทางแบบ Facebook เพจ Facebook อะไรพวกเนี้ยก็ได้เหมือนกันว่าเราอ่ะเป็นพวกที่แบบชอบเห็นของจริงอะไรอย่างเงี้ยไงก็เลยจะมาดูกันที่นี่ เพราะว่าที่เนี่ยมันจะมีกล่องสุ่มให้เลือกเยอะมาก อย่างหนึ่งเลยที่ทำให้พวก ART TOY เนี่ยมันฮิตขึ้นมาฟ้าว่าอย่างหนึ่งมันเป็นเพราะว่ามันมีกล่องสุ่มให้ได้สุ่มแล้วคือด้วยความที่เป็นคนไทยอ่ะเนาะมันก็ชอบความตื่นเต้นอะไรอย่างเงี้ยเราสามารถลุ้นว่าเราจะได้ตัวที่ถูกใจไหมแล้วก็สามารถลุ้นตัว secret ที่อยู่ในนั้นได้ด้วย มันก็เลยจะเป็นความท้าทายอีกหนึ่งอย่าง มาดูนะคะซ้ำไหมซ้ำไหมเฮียต้นหอมปะเนี่ย หมาป่าตัวนี้น่ารักมาก เฮ้ยนี่มันไซส์อะไรอ่ะ2200 Cry Baby น่ารัก อ่ะทุกคนจะบอกว่าจริงๆ ART TOY มันก็คือการสร้างสรรค์ผลงานศิลปะลงมาบนของเล่นเหมือนขึ้นอยู่กับศิลปินที่แตกต่างออกไปอะไรอย่างเงี้ยมันเลยทำให้ตัว ART TOY เนี่ยค่อนข้างที่จะมีเอกลักษณ์แล้วก็ special นะแล้วดูตัวงานจริงๆอะคือมันน่ารักมากๆเลยนะทุกคนเราแปะคลิปวิดีโอไว้ให้ดู นี่คือ Lucky Bag นะคะเขาหยิบแล้วเขาหยิบถุงแดงแล้วเรามาดูกันว่าคุณเขาจะสุ่มได้อะไร
ตัวอะไรก็ไม่รู้อ่ะ
<laughs> ไหนก็บอกแล้วว่า สร้อยนะไอ้มันมากอ่ะ เฮ้ยมันทำอย่างนั้นนะคะ เอ้ย ได้1 2 3 4 5ได้5ซึ่งจริงๆตอนแรกที่ ART TOY ผลิตมานะเนี่ยมันก็จะมีขนาดประมาณ7เซนซึ่งเรียกว่าเป็นขนาดมาตรฐานแต่ว่าณตอนนี้มันก็จะมีขนาดที่แตกต่างออกไปอย่างตัวเนี้ยก็คือขนาด 400% นะ 400% ก็4คูณ7ไปก็จะสูง 28 เซน ซึ่งตัวนี้ก็ค่อนข้างที่จะฮิตเลยนะ เพราะว่ามันเป็นขนาดที่แบบกำลังดีวางตั้งโชว์แล้วแบบสวยมาก อีกรุ่นเลยนอกจากเอาไว้เป็นตั้งโชว์แล้วนะ มันคือหนึ่งในของแต่งบ้านเลยก็คือขนาด 1000% ทุกคน นี่คือขนาด สูงมาก ขนาด 1000% ก็จะประมาณ 70 เซนติเมตรนะ นี่ ซึ่งราคาก็จะแตกต่างไปตามรุ่นนะ แล้วอีกอย่างราคาค่อนข้างที่จะแล้วแต่ช่วงที่เรามาซื้อเลย 250,000 ตัวนี้เขาไม่ขายนะคะ น่ารักมาก นี่มันกี่พันเปอร์เซ็นต์เนี่ย ตัวใหญ่เกือบเท่าคนแล้วอะหลายพันเปอร์เซ็นต์ โอเค เขาว่ากันว่าเหตุผลหนึ่งเลยนะ ที่ทำให้ art toy พวกเนี้ยมีราคาสูงขึ้นมาเป็นเพราะว่าเขาผลิตมาอย่างจำกัด โดยส่วนใหญ่แล้วนะ art toy อ่ะจะผสมผสานกับ pop culture
Pop culture คืออะไร Pop culture หมายถึงวัฒนธรรมที่เป็นที่นิยมของผู้คนในสมัยนั้น
ด้วยเหตุผลนี้แหละมันก็เลยทำให้ art toy อ่ะค่อนข้างที่จะเป็นที่นิยมเลย เพราะว่าพอคนมองแล้วมันรู้สึกแบบ เอ้ย น่ารักอ๋อแล้วอีกอย่าง คือก่อนหน้านี้ที่เราเห็นฮิตๆกันมันก็จะเป็นพวก figure ใช่ไหม figure ที่มามันมาตามอนิเมะหรือว่าหนังอะไรพวกเนี้ย ซึ่ง art toy อ่ะไม่ได้ผลิตอ้างอิงด้วยการ์ตูนหนังหรือแอนิเมชันอื่นๆเหมือน figure นะ แต่ว่า art toy อ่ะมันถูกผลิตขึ้นโดยตัวศิลปินเอง ซึ่งก็อย่างที่พูดไปเมื่อกี้ว่าเป็นการผสมผสานกับ pop culture หรือวัฒนธรรมณตอนนั้นๆทำคือไม่ต้องมีเรื่องราวเกี่ยวกับการ์ตูนหรืออนิเมะอะไรเลยก็ได้ มันแค่เหมือนผลิตตัวการ์ตูนขึ้นมาหนึ่งตัวที่จะทำเป็น art toy ก็ขนาด 400 นะ ก็ไป X กับ Buzz Lightyear น่ารักมาก ได้กันไปคนละอย่างนะไหนคุณเบนได้อู้ไอตัวเนี้ยเหรอ ตัวที่มองมานานใช่ไหม โอ้กล้องยังสวย นี่ มีให้ดูปะอ๋อไม่มีด้วย มาลูโก้อุ้ยน่ารักมาก นี่เราก็จะได้ไปทั้งหมด 4 ตัวเลย
ไม่8 ตัว
อ๋อ 8 ตัวเลยเหรอคะ อ๋อ ฝั่งนี้ด้วย อ๋อ ได้ไหม อาจจะได้ <laughs> โอเค อ๋อ ต้องได้ ต้องได้นะ เอาไปลุ้น secret ถ้าได้ secret เก็บหรือขายคะ
เออเดี๋ยวดูก่อนนะช่วงนั้นร้อนเงินหรือเปล่า
<laughs> นอกจากนี้ตัว Art Toy นะ ก็ยังมีโอกาสที่มีมูลค่าเพิ่มสูงขึ้น เนื่องจากตัวศิลปินเองด้วย คือถ้าสมมติศิลปินเขาไม่ผลิตแล้ว หรือว่าเป็น limited เขาอาจจะไม่ได้ทำการออกแบบแล้ว ตัว Art Toy ที่ศิลปินคนนั้นๆนะเคยออกแบบมา ก็อาจจะมีราคาเพิ่มสูงขึ้น ดังนั้น ถ้าใครที่แบบจะเน้นใช้เป็นการลงทุนก็เป็นไอเดียที่โอเคนะ ไหนไหนโชว์ดิโชว์ดิได้อะไรมา อ๋อ นี่ไงด้านข้างโอ้เป็นยานอย่างนี้เลยเหรอ ว้าว ออกบินหน่อยกลางวันขับรถกลางคืนขับยาน แล้วอีกเหตุผลหนึ่งนะที่ทำให้ art toy มัน popular มากๆ ก็คือ ราคาของมันอะมีให้เลือกตั้งแต่หลักร้อยไปจนแบบสูงยันหลักแสนเลย ฉะนั้นน่ะถ้าใครอยากเริ่มเนี่ยก็เริ่มสุ่มเป็นกล่องๆก่อนก็ได้ อย่างเงี้ย300 300กล่องละ300ประมาณนี้ เดี๋ยว Pop Mart เนี่ยก็จะมาเปิดที่ไทยเป็นที่แรกแล้วนะ บางคนก็อาจจะอยากรู้ว่าแล้วทำไมถึงต้องมาซื้อตรงนี้ทำไมถึงต้องมาเมกาในเมื่อ Pop Mart มันจะเปิดแล้วอะไรเงี้ยเขาบอกว่า Pop Mart อ่ะเปิดแล้วทางร้านอ่ะเขาประกาศรับบัตรคิวตั้งแต่7โมงนะ ฉะนั้นพวกเราไม่อยากไปต่อรอคิวนะ พวกเราก็จะมาที่เดิมที่พวกเรามาก็คือเมกาพลาซ่าชั้น 6 ใครที่กำลังเข้าสู่วงการ ART TOY อะบอกเลยว่าต้องกำเงินไว้แน่นๆเลยนะคะ เพราะว่าแต่ละตัวน่ารักมาก อยากจะซื้อทุกตัวเลยอะก่อนจบคลิปวันนี้นะคะ เราก็เอาคอลเลกชันของเพื่อนๆแต่ละคนมาฝากกัน แล้วเพื่อนๆแต่ละคนมีแหล่งซื้อ ART TOY กันที่ไหนมาแชร์กันได้นะ